สวยมากเลยทุกคนเมลอนแทนนี่ Comme celui-là c'est le melon พรมน้ำนะคะ เดี๋ยวนี้จะเอาขึ้นโชว์ ฟักทองค่ะทุกคนป้าดอกไม้ให้มา สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 2 ของนิดนะคะ ที่จะต้องไปแกะสลักโชว์ที่โปดิก้านะคะค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศในวันที่ 2 กันค่ะ ก็แต่งตัวประมาณนี้นะคะ ทุกคนนิดจะใส่สบายข้างแบบชุดไทยจริงๆ ก็คงไม่ไหวนะคะ เพราะว่าจุดที่นิดนั่งโชว์จะเป็นโซนผักผลไม้ก็จะเป็นโซนที่มีความหนาวเย็นนะคะ ก็จะประมาณ 20 องศาค่ะนี่ก็แต่งประมาณนี้นะคะ ลูกค้าอุตส่าห์จ้างเราในราคาที่ไม่ใช่ถูกเนาะนอกจากผลงานสวยๆที่เราจะนำไปโชว์แล้วนะคะ แล้วก็แต่งตัวพอให้เป็นสีสันของงานค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวไปด้วยกันค่ะวันนี้ บรรยากาศตอนเช้า ขับรถแป๊บเดียวถึงแล้วค่ะทุกคนเมื่อกี้นิดไปส่งน้องปั้นที่ทำงานนะคะ ที่ถ่ายคลิปในรถเมื่อกี้ก็คือน้องปั้นถ่ายให้นะคะ นิดมาถึงก็ยังไม่ได้เข้าร้านโปดิก้านะคะ แวะมาซื้อผลไม้ก่อนที่จะไปแกะโชว์ในวันนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะได้อะไรไปแกะโชว์นะคะ อุ้ยลงยาก มาถึงแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวนิดจะแวะเข้าไปซื้อผลไม้ก่อนนะคะ ที่ลิตเติ้ลค่ะ จากบ้านนิดมาที่นี่ประมาณ 7 นาทีเองนะคะ ไปดูกันค่ะนิดกะว่าจะเอาแตงโมสักลูกนะคะ เพื่อที่จะไปแกะในวันนี้ อาจจะเป็นแตงโมแล้วก็ เพิ่มเติมเป็นเมลอนนะคะ เพราะว่าเราจะแกะกันช่วงเช้าแล้วก็ช่วงบ่ายด้วยค่ะ นี่ค่ะ ผลไม้ จริงๆที่โปดิก้าก็มีผลไม้ขายนะคะ นิดก็สามารถซื้อที่โปดิก้าได้เพราะว่ามีบัตรสมาชิกนะคะ เพราะว่านิดเองก็เป็นอีกหนึ่งบริษัทของตัวเองนะคะ ที่สามารถทำบัตรสมาชิกได้ แต่พอดีว่าอยู่ตรงนี้มันใกล้ค่ะ มาส่งน้องปั้นที่ทำงานนะคะ ก็เลยแวะมาดูก่อน ดูมะม่วงน่าอร่อยมากทุกคนเห็นไหม น่ากินมากน่าอร่อยมากค่ะ มา มีฟักทองด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้นิดจะเริ่มแกะประมาณสัก 3:30นะคะ 9 โมงเช้า 9:30นะคะ จนถึงเที่ยงแล้วก็ช่วงบ่ายบ่าย 2นะคะไปซื้อผักกันค่ะ นี่นะคะที่เราได้ในวันนี้ก็จะเป็นเมลอน2ลูกนะคะ แล้วก็ได้มะม่วงด้วยค่ะ มะม่วงสวยมาก เอาไป ฝากน้องปั้นเดี๋ยวทำข้าวเหนียวมะม่วงให้น้องปั้นกินไป ประมาณนี้แหละค่ะ จ่ายตังค์กันค่ะ นี่ ได้เป็นลูกแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะคิด ฟุย หนึ่งลูกค่ะ 299นะคะ ลูกนี้ ซื้อของเสร็จแล้วไป เดี๋ยวเงินร่วง <laughs> นี่ไปค่ะทุกคนซื้อของเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ได้เมลอนไป2ลูก เดี๋ยวเราไปโปดิก้ากันค่ะ มาถึงแล้วค่ะทุกคนจอดรถเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนห้างกันค่ะ คนก็จะไม่เยอะมากนะคะ อย่างที่นิดบอกส่วนมากจะเป็นผู้ประกอบการเจ้าของร้านอาหารเจ้าของโรงแรมเท่านั้นนะคะ ที่จะมาซื้อของที่ห้างแห่งนี้นะคะ ก็จะเป็นร้านขายส่งนะคะ ก็ จะ โล่งๆนิดนึงค่ะ ร้านสวยมากสะอาดนะคะ เดี๋ยวไปดูกันบรรยากาศวันนี้ว่าเป็นยังไงนะคะ ร้านก็จะขายทุกอย่าง ประมาณนี้นะคะ ถ้าเทียบกับบ้านเราน่าจะเหมือนแมคโครนะคะ ดูเขาก็จะมีซุ้มต่างๆมากมายนะคะ มาถึงนะคะ สิ่งแรกที่เราจะทำก็คือ พรมน้ำงานแกะของเรานะคะ ถึงจะอยู่ในห้องเย็นแต่มันก็ เนี่ยค่ะ ไม่เหี่ยวแต่ว่ามันแห้งไปเลยค่ะทุกคน เนี่ยนะคะ เราต้อง พรมน้ำก่อนค่อยแกะ งานต่อไปนะคะ วันนี้ลูกค้าเยอะ
J'ai pris un peu deux, trois conneries, là, moi.
เนี่ยค่ะ
Deux? Oui, mais il n'y a pas grand-chose. Il n'y a que des jaunes. J'ai pris des jaunes.
โอ้ยเหี่ยวหมดแล้ว แห้งหมดแล้ว นี่นะคะ ตอนนี้เราก็เตรียมพร้อมนะคะ ประจำตำแหน่ง เพื่อที่จะ แกะสลักโชว์แล้วนะคะ วันนี้เอาเนี่ยนะคะ เพื่อมาใส่น้ำ ถ้าเผื่อว่าเราจำเป็นต้องจุ่มน้ำในชิ้นงานบางชิ้นนะคะ นี่ มีหลายคนถามกันเข้ามานะคะ เป็นไงมาไงนี่ถึงได้มาแกะสลักที่ห้างโปดิก้านะคะ ก็เริ่มจากผู้จัดการร้านนะคะ ไปทานข้าวที่ร้านอาหารไทย เป็นร้านอาหารของพี่คนไทยที่นิดรู้จักนะคะ แล้วทีเนี้ย ผู้จัดการร้านก็เห็นงานแกะสลักชิ้นเล็กๆ งานดอกไม้แครอทนะคะ ในจานอาหาร เขาก็เลย ถามที่เจ้าของร้านนะคะ พี่พึงเนาะว่า อุ้ยฉันชอบงานแกะสลักแบบนี้มากเลย ฉันอยากจะได้ไป โชว์ในงานครบรอบ 20 ปีของโปเดก้านะคะ แล้วทีนี้พี่พึงก็เลยแนะนำลูกค้าไปว่า ลูกน้องฉันน่ะแกะได้นิดหน่อย แกะไม่ได้แบบเยอะมาก ไม่ได้แบบลวดลายเยอะๆ หรือว่างานชิ้นใหญ่ทำไม่เป็นนะคะ ก็เลยแนะนำนิดไปเพราะว่าความต้องการของลูกค้าก็คืออยากได้แตงโมแกะสลักตัวอักษรนะคะ โมชู <laughs> อยากได้ แตงโมแกะสลักตัวอักษรเป็นวันครบรอบ 20 ปีของร้านโปดิก้านะคะ ก็เลยตรงกับสิ่งที่นิดทำได้นะคะ ลูกค้าก็ขอเบอร์ไปแล้วก็ติดต่อนิดมาค่ะ จริงๆเราคุยงานกันตั้งแต่ต้นปีนะคะ ตั้งแต่ต้นปีมาแล้วที่นิด ทราบแล้วว่าต้องมาแกะสลักโชว์ที่โปดิก้านะคะ วันที่มาคุยงานนิดมากับพี่เป้นะคะ เสียดายมากตอนนี้พี่เป้ย้ายกลับไทยแล้วนะคะ ย้ายกลับไปอยู่ที่เมืองไทยอยู่ที่สมุยนะคะ ถ้าไม่อย่างนั้นก็จะเห็นพี่เป้มา ช่วยนิดทำงานเหมือนพี่ดอกไม้นะคะ ถ้าปกติถ้าแกอยู่แกมาช่วยนิดได้ทุกวันเลยเพราะว่าบ้านเราใกล้กันนะคะ นี่นะคะ ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ แป๊บเดียว เมื่อกี้ลูกค้าผ่านมานะคะ แล้วบอกว่าฉันผ่านมาเห็นเมื่อวานงานของเธอสวยมาก ฉันถ่ายรูปไปให้เพื่อนฉันดู แล้วก็แนะนำเพื่อนฉันด้วยว่า ถ้าวันไหนที่เธอจะจัดงานวันเกิดหรืองานสำคัญอะไรนะ สามารถ สั่งงานแกะสลักสวยๆแบบนี้ไป ให้แขกในงานได้ดูได้นะคะ มีคอมเมนต์หนึ่งนะคะ สอบถามมาว่านิดมาแกะสลักให้ห้างโปดิก้านี้เขาจ่ายเงินยังไงนะคะ ให้ค่าแรงยังไง ก็ ส่วนตัวนิดนะคะ นิดมาคุยตอนที่เราตกลงเรื่องงานกันนะคะ เขาไม่ได้ จำกัดหรือว่ากำหนดว่าจะให้ค่าจ้างเราเท่าไหร่นะคะ ก็คือ เป็นนิดเองที่
Regardez ce qu'elle a fait, la dame.
<laughs> Bonjour.
Regarde, elle fait des sculptures,
Oui.
fruits.
C'est la sculpture sur fruits et légumes. Comme celui-là, c'est le melon.
C'est beau, c'est joli.
<laughs> On peut faire avec beaucoup de choses. On peut faire avec le savon ou bien des fromages aussi.
Ok.
Oui.
Ah ouais,
Merci.
ça donne bien, c'est beau.
Oui, merci beaucoup.
Oh, les carpes, là, t'as vu?
Oui, c'est des courges.
Ah ouais.
C'est incroyable.
Oui. <laughs> Merci beaucoup.
Ouais, c'est trop beau.
T'as vu, là, les poissons, là, vous avez vu, les garçons?
C'est de la courge, t'as vu?
<laughs> Oh, trop mignon. <laughs> ลูกค้าก็จะแวะทักทายเรื่อยๆนะคะ ทุก 5 นาทีก็จะมีลูกค้ามาหยุดชมพูดคุยสอบถามนะคะ อุ้ยเห็นไหมอันนี้สวยมากเธอแกะจากอะไรคำถามก็เหมือนกันนะคะ ไม่ได้แตกต่างกันมากค่ะ เมื่อกี้พูดถึงเรื่องรายได้ใช่ไหมคะ ก็คือทางผู้จัดการร้านตอนที่นิดมาคุยรายละเอียดงานก่อนที่จะรับงานนะคะ เขาไม่ได้กำหนดว่าจะให้ค่าแรงนิดเท่าไหร่ ก็คือเขาให้สิทธิ์นิดที่จะเรียกค่าแรงได้ตามสะดวกเลยนะคะ ก็คือค่าแรงเท่าไหร่ แล้วก็งานถาดหนึ่งนี่ราคาเท่าไหร่นิดเป็นคน เรียกราคาเองนะคะแล้วก็เขาก็ให้สิทธิ์นิดด้วยว่านิดจะแกะวันหนึ่งกี่ชั่วโมงถ้าเผื่อวันหนึ่งนิดขยันอยากแกะวันหนึ่ง เช้าถึงเย็นแล้วก็ได้ก็คือห้างเปิด8โมงเช้าแล้วก็ ถึง6โมงนะคะ5โมง 5โมงเย็น6โมงเย็นนะคะนิดสามารถแกะยาวไปได้เลยก็ได้ถ้านิดสะดวกนะคะหรือว่าถ้านิดจะแกะวันหนึ่งชั่วโมงหนึ่ง2ชั่วโมงแล้วแต่นิดเลยเขาให้สิทธิ์นิดเลือกเองเลยนะคะก็คือสามารถ ทำตามสะดวกนิดเลยนะคะก็ค่าแรงที่นิดเรียกไปของโปดิก้านะคะแกะสลักถาดใหญ่ที่ทุกคนเห็นที่มีปลามีแตงโมเป็นถาดใหญ่นะคะนิดเรียกไป350ฟรังนะคะ350ฟรังคิดเป็นเงินไทยประมาณ100ประมาณ 4,000 นะคะนั่นก็คือ4 1เป็น4 2 8 32ก็คือประมาณ 15,000 บาท สำหรับถาดแกะสลัก1ถาดนะคะที่นิดเอามาจัดแสดงโชว์ที่นี่นะคะส่วนค่าแรงในการมานั่งแกะโชว์แบบนี้นะคะนิดเรียกไป42 ฟรังนะคะต่อ1ชั่วโมงนะคะก็คือนิดนั่งแกะเล่นๆไปคุยกับลูกค้าไปนู่นนี่นั่นนะคะต่อ1ชั่วโมง นิดได้ค่าแรง42 ฟรังนะคะ12 ฟรังคิดเป็นเงินไทยก็น่าจะประมาณ คูณ40นะคะ1ฟรังน่ะเป็น40บาทนะคะก็ประมาณ 1,600 บาทต่อ1ชั่วโมงนะคะก็ถือว่าเป็นค่าแรงที่ ดีมากๆนะคะไม่ได้แบบขี้เหร่เลยค่ะก็คือ เขาก็คงเล็งเห็นแล้วว่าสิ่งที่เขาเสียเงินจ้างเรามาเพื่อโชว์ให้ลูกค้าได้รับชมเนี่ยก็คือมันก็ต้องคุ้มค่านะคะเพราะว่าค่าแรงก็ไม่ได้ถูกเนาะที่เขาจ่ายให้นิดนะคะ ตอนนี้แกะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน พรมน้ำนะคะเดี๋ยวนิดจะเอาขึ้นโชว์ สวยมาก นี่นะคะดอกซูกินี่ที่เราแกะไปวันนั้นนะคะก็จะเหี่ยวไปเรียบร้อยแล้วนะคะนิดก็จะเปลี่ยนเป็นเนี่ยค่ะ เปลี่ยนเป็นเมลอนที่เราแกะวันนี้นะคะเดี๋ยวกำลังจัดถาดใหม่นี่
Magnifique.
Merci beaucoup.
T'arrives à faire avec aussi des radis, radis rouges, tout petits petits.
Daddy, oui, oui.
Ouais.
Vous savez,
Nous, on a des radis, nous, ici.
ici? Ah, je vais acheter, j'aime bien. Parce que j'ai pas trouvé l'autre magasin.
Ah, ok. Ouais.
Je vais peut-être après-midi.
Ouais. Ouais.
Merci beaucoup. เรียบร้อยแล้วค่ะ ทำความสะอาดโต๊ะทำงานของเรา เดี๋ยวนี้จะ ขึ้นแกะอีกสักลูกแล้วกันนะคะ ไปเริ่มงานกันค่ะ นี่คือเมลอนที่นิดเริ่มแกะนะคะ ก็คงจะไม่เสร็จค่ะ เดี๋ยวพักเที่ยงก่อนสำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนก็ เปลี่ยนแปลงนิดหน่อยค่ะ เพราะว่าแครอทที่นิดเตรียมไว้นะคะ ก็เหี่ยวแห้งไปค่ะ ก็เลยเก็บออกนะคะ แล้วก็แกะเป็น เมลอนแทนนี่ เมลอนเพิ่มเติมกับดอกกุหลาบม้วนนะคะ ที่แกะจากซูกินี่ค่ะทุกคน นี่ค่ะ แครอทฝั่งนี้ก็เริ่มจะเหี่ยวเฉาแล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังพอใช้ได้อยู่นิดก็เลยแกะซูกินี่แซมเข้าไปนะคะ ภาพรวมก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคน แล้วก็ที่เพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งในวันนี้นะคะ กระเช้าดอกกุหลาบของเรานิดเปลี่ยนเป็น เมลอนแล้วค่ะ เพราะว่าเหี่ยวเฉานะคะ <laughs> Bonjour.
C'est vous qui faites? C'est magnifique.
Oui. Merci beaucoup, madame.
Je suis venue ce matin, regardez, c'est splendide.
Ah, d'accord.
C'est magnifique ça.
Merci.
Hein?
<laughs> ลูกค้าเดินมาชมนะคะว่าสวยมากผ่านมาเมื่อเช้า เนี่ยค่ะ วันนี้ก็คงจะ เลิกงานนะคะ ดูลูกค้ามาถ่ายรูป <laughs> วันนี้ก็เลิกงานแล้วนะคะ นิดแกะจนถึง4โมงเย็นค่ะ วันนี้ทำไปทั้งหมด4ชั่วโมงนะคะ เมื่อกี้ก็หยุดพักวิดีโอคุยกับลูกค้านะคะ ลูกค้าชมใหญ่เลย แล้วก็เอานามบัตรเอาอะไรไปนะคะ แล้วบอกว่าจะติดต่อมา วันนี้แจกนามบัตรไปเยอะเลยค่ะ ทุกคนนี่ สวยไหม นี่นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งวันผ่านไปในการทำงานที่โปดิกานะคะ สวยมากเลยเนาะทุกคนเนาะ ฟักทองค่ะทุกคนป้าดอกไม้ให้มาตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมาที่มาทำงานด้วยกันนะคะ นิดว่าจะทำแกงอ่อมใส่ไก่นะคะ ก็ใบมะระหอมๆของเราเนาะก็ผ่านพ้นไปนะคะ1วันทำงานของนิดในการแกะสลักโชว์นะคะ วันนี้ก็ได้รับคำชม เยอะมากมายเหมือนเดิมนะคะ ลูกค้าวันนี้ดูเหมือนจะเยอะกว่าวันจันทร์นะคะ แล้วก็นิดทำงานทั้งหมด4ชั่วโมงค่ะ ก็ชั่วโมงละ 1,600 1,700 บาทนะคะ ก็คูณ4ไปแล้วกันนะคะ ก็เป็นรายได้ที่ถือว่าดีมากๆนะคะ แต่ว่าไม่ได้มีงานตลอดทั้งปี นานๆจะได้แกะทีนะคะ ครั้งสุดท้ายที่นิดแกะก็น่าจะเป็นปีที่แล้วที่นิดแกะให้ร้านอาหารไทยที่นิดทำงานนะคะ แล้วก็ปีนี้ไม่ได้แกะเลยเพิ่งจะมาแกะงานนี้นะคะ จริงๆไม่ต้องมีบ่อยๆก็ดีเหมือนกันค่ะ เพราะว่าเจ็บตานะคะ ทุกคนเพราะว่านี่ต้องเพ่งเล็งงานของเราเวลาที่เราแกะยิ่งเป็นงานชนิดที่สีขาวนะคะ คือ เจ็บตามากค่ะ ปวดตานะคะ เพราะว่านิดเองสายตาสั้นด้วยนะคะ ก็พักบ้างแกะบ้างนานๆที แต่ว่าทุกครั้งที่จับมีดนะคะ นิดก็ยังจำได้เสมอก็คือ ไม่ได้แกะนานแค่ไหนพอมาจับมีดมันก็เหมือนไปอัตโนมัติก็ยังจำได้เหมือนเดิมนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่มีความสุขนะคะ นิดก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขไปด้วยกันนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจแล้วก็ชื่นชมผลงานของนิดนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ สุขภาพแข็งแรงมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ